ร่ามันจบไปแล้วนะคะ
ฟาร่ากรีด
ตอนนี้มีแต่กลีบปอดเท่านั้น
ถ่ายทอดสดจากโรงงานสร้างปอดเทียมค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยทองสี่หมื่นสองหรอ
แผนกทางเดินหายใจและปอด
แหกทางเดินหายใจ
ทองขึ้นแรงมากเลยเนาะสี่หมื่นสองแล้วว่า
อ่า
นี่คือทรงกลีบปอดขวาล่าง
ขวาละ
ปอดขวาจะมีกลีบปอดอยู่สามชิ้น ปอดซ้ายจะมีสอง
ถอดได้
รู้หรือเปล่า
ปอดถอดได้
อืม
ปอดหน้าปอดหลัง
ใช่ ปอดพร้อมๆกัน อืม
สามสี่
เรียนแจ้งว่าเดี๋ยวต้องปล่อยแล้วนะคะสี่สิบ
อ่าขอเรียนแจ้งขออ่าพิริยาขอเรียนแจ้งว่าต้องปล่อยแล้ว
อ้าวเหรอ
ก็ไม่รู้อะพอดีไปได้ตะกร้ามา
พิริยาบอกว่าปล่อยฉัน
ก็เลยมาอวด
งานป่าเลยนะ
เพราะว่าเริ่มยัง
ตอนแรกจะซื้อใบเล็ก
เอาแม่พอ เสร็จแล้ว
แต่ก็
เอาเอาสีอ่อนๆอันนี้เอาต้องอ่อนๆแบบ
คิดว่าสมบัติน้อยๆอย่างเราเราต้องใบใหญ่
ขอเรียนแจ้งว่า
อืม
น่ารักไหมคะ
เสร็จสักทีเถอะ
อิฐอ่อนเงี้ย
สามารถที่จะแบบ
มาปุ๊บ
เก็บของได้มากมาย
ปุ๊บพอก่อนพอก่อน เน้นเลย พอก่อนน้ำมันเข้ม
ใส่น้ำดื่ม
เดี๋ยวไป
หวี
เออ
ไมโครโฟน สเปรย์มือ ช้อนส้อมกินข้าว
ขออยู่มิลาโนสักสองอาทิตย์นะคะ
hairpiece รองเท้า
overstay
ไปด้วย
แล้วไม่ต้องให้คนตามนะคะเผื่อบางทีทำงานอยู่ที่นู่นล้างจงล้างจาน
ไมโครโฟนไม่ใช่หูฟังเอ้ยเอ้ย ปากชนหูกับตะกร้า
ที่นั่นมันเหงาเหงาแล้วมันเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ชอบ
ลิปสติกเลอะหูตะกร้า
ไม่ไม่เน้นพูด
ใช้
อ่ะ
เน้นปฏิบัติ
ใช้ภาษามือ
ทิชชู่ไหมคะ
ปากชนหูตะกร้า
ขอบคุณค่ะพี่คุณน้ำเปิ้ล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เขินเลยอ่ะ
เบลแล้วเราต้องไปยังไงอ่ะ
พอแล้ว
อ๋อยเขาสานเป็นลายดอกแบบ
เธอไปวันไหนวันเสาร์เหรอ
ใช่ ดอกอะไร
ไป
ไม่ใช่แบบสมัยก่อนน่ะ
ใช่เขาเรียกดอกอะไร
นั่ง
ไม่รู้ดอก
เมื่อกี้ใครบอกดอกอะไรนะ
รถอะไรเหรอ
ดอกพิกุลเหรอ
พิกุลพิกุล
ดอกพิกุลเหรอ
ใช่
ใช่ลายดอกพิกุลสวยนะ
happy มากกับดอกพิกุลอันนี้
มอไซค์ก็ไกลเกินหรอ
อืมสวยมาก
นี่ไงเขามีขายด้วยชื่อ Bangkok Basket
ต่อไปแม่จะแบกสักห้าโลเจ็ดโล
รถมอไซค์ไป
สวยนะมีหลายสาขา
ใช่ ใช่ ขอให้ชาวบ้านเป็นคนทอถักนะคะ
เอาไงดีวะแป๊บนึงนะชวน
อืม อ่ะพอ
คนทำผมให้หล่อจังครับ
แล้วมันค่าค่าคนละเท่าไหร่
หนัก ไหนคนทำผมให้หล่อจังเลยเหรอ
ใช่หนูเห็นเขาเขาบอก
ครับ
จริงป่ะ
คนทำผมให้หล่อจังครับ
วันนี้เป็นทรงอะไรคะ
อุ๊ย
แต่ก็เดินไม่มีโต๊ะใช่ไหม
ชายแท้ไหมครับ
วันนี้เป็นฟาร่ากีบปอดที่สามนะคะ
ชายแท้ไหมครับ
มันแลกอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ ใครถาม
นั่นหนูเห็น
เธอแกล้งหรือเปล่า
มึงถามเองเติ้ลใช่
ชายแท้ไหมครับของแท้
อืม
อ่ะเปิดเมลอนสิอยากรู้อ่ะแท้ไม่แท้
เนื่องจากว่าวันนี้เรามาถึง
อีข้างหลัง
ค่อนข้างช้านะคะ ก็เลยขออนุญาตไลฟ์ตรงนี้เลย
อีข้างๆจะเมลอนอีข้างๆจะเมลอนเมลอนเมลอน
อยากรู้ว่าแท้ไม่แท้ก็เปิดเมลอนจบ
เห็นไหมล่ะ
ข้างๆน่ะเมลอน
ก็เมลอนกันสิคะ
ไม่ส่งอะไรมาให้
เออ ทรงนี้ใช้เวลากี่นาทีคะคุณต้า
เออแต่ตลาดเลียบด่วน
ประมาณสิบห้านาทีค่ะน่าจะ
สิบห้านาทีเท่านั้นเองเหรอคะจะได้
ใกล้ๆห้องมันนะ
ใช่ค่ะ
ปอดข้างหนึ่งเลยเหรอคะ
สนุกปะ
อืม
เพราะว่าเวลาจวนเจียนแล้ว
ใช่เพราะฉันจะต้องไป
เราไม่มีเวลา
จะต้องไปเอาข่าวแล้ว
เราไม่มีเวลาลำใหญ่แล้วนะคะ
แต่ถ้าวันนั้นน่ะศิลปิน
ใช่ มีคำถามเรื่องการทำผมถามมาได้นะคะ เพราะว่าเรามีช่างให่ญ่อยู่จำนวนมากในห้องนี้
ใช
ช่างตัวใหญ่นะ
ใช่
แต่จะตอบหรือเปล่านั้นก็
แต่งหน้าก็ได้นะคะ เรามีช่างหน้าที่เป็นช่างระดับช่างใหญ่ของประเทศ
ตัวใหญ่
อยู่ที่นี่
ตัวใหญ่
เออ ตัวใหญ่ด้วย อืม ขอบคุณค่ะคุณสันติธร วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ
เออมันสุกแล้วใช
เร็วจังเลยนะคะ
่
นี่คุณแน็กคุณมีแฟนคลับคุณดูอยู่หรือเปล่า
แข่งกับแฟบอลลูน
อืม
เมลอนอิมเมลอนเมลอนเลย
คุณเติ้ลคุณอย่ามาแต่เสียง
อ้าวอ้าว
อุ๊ย
เออ
นี่ไงแม่
ตัวเข้ามาด้วย
คุณต้องเดินผ่านบ้างอะไรบ้าง
ไม่ไม่นี่ไงช่างแต่งหน้า
อย่าให้ตัวเข้าไปค่ะอายคน
นี่อะไรอ่ะ
รับบทเอ็กซ์ตร้าเดินเข้ามาบ้าง
ของต้าเหรอ ใช่ฝาสเปรย์หนูจากพี่
โอ้ยหล่อมากเลยช่างทำผมคนนี้
อืม
อ่าแน่นอน
อ่า ตัว S มาแล้วเห็นไหมคะ
มาแล้วค่ะเอส
นี่ช่อหน้าต้องมี S
ตัวนี้ตัวนี้เอฟเบี้ยวไปนิดนึงนะคะ
S ของที่มาจากคำว่า Sadler ต้อง
สวยมาก
อื
มี S
มแต่งหน้าสามอวยสิบ
เออ
มา
อืม
มามามา
สวัสดีค่ะ สวยค่ะขอบคุณคุณกัญญาค่ะ
ไปส่งเหรอแม่
เออไปซับหน้าผากไอเทน
เห็นไหมคะ อุปกรณ์เขาไม่ธรรมดา หวีหน้าจุกมากเลยนะคะ
ใช่
แบบนี้เขาเรียกหวีอะไรคะ
หวีกลมนี่แหละค่ะพี่บีแต่ตัวตัวหวีอาจจะเป็นอลูมิเนียม
หวีกลม เป็นอลูมิเนียมเพื่อจะแบบ
จะทำให้เก็บความร้อนได้ดีค่ะ
เก็บความร้อนอ่ะ ผมมันก็จะแบบว่ามีความ
ใช่
เป็นแบบม้วนๆได้นานใช่ไหมคะ
ใช่พอเราปุ๊บเสร็จนี้เราค้างไว้จะ
อ่ามันมีความร้อนจากตรงนี้
มีความร้อนจากข้างในเปรียบเสมือนเป็นโลนะคะ
นะ มันก็จะแบบทำให้ผมเราน่าจะอยู่ได้นานขึ้น
ใช่เหมือนเราโลผมทิ้งเอาไว้
อืม
แต่เราจะไม่ทิ้งนานนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะเสียเวลา
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราทำผมเสร็จแล้วเราก็จะมาไลฟ์ใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า ของเยอะค่ะ ไม่สะดวกถือกล้องนะคะ ดิฉันต้องถือกระเป๋าของดิฉันหนึ่ง แล้วก็ ตะกร้าดอกเลยนะคะ พี่กุล
ต่อพิกุล
ของฉัน เลิฟมาก แล้วก็ iPad และอื่นๆ เยอะมากนะคะวันนี้ ว่าจะซื้อกระเป๋าเล็กลง แต่ว่าของมันไม่พอจริงๆนะคะ ที่จะใส่ มาดูนะคะว่าช่อหน้าเราจะหวานแค่ไหนนะคะ ช่อหน้าคือช่อที่กำหนดชีวิตนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าช่อหน้าแบบว่าไม่รับกับใบหน้าก็จะแบบ ก็จะดูไม่หวานนะคะ อืม เป็นไงคะ ให้กี่คะแนนคะ คุณผู้ชม
สิบค่ะ
พิมพ์มาค่ะ คน
สิบค่ะ
ให้หัวใจมา อ่ะ เป็นสัญญาณที่ดี อืม นี่ เดี๋ยวเขาก็จะสเปรย์ล็อกนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นแล้ว นี่มาดูวิธีการทำผมนะคะ ฟาร่ากลีบปอดนะคะ มีคนให้สิบเอ็ดเต็มสิบค่ะโอ้
อุ้ยขอบคุณฮะ
แถมให้หนึ่งด้วย คุณต้า happy เลยนะคะ จ้างได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เออ Hola Hola amigo ลืมหมดแล้วเนี่ยสเปนอะ นี่คำว่าเอลนินโยกับเอลนินยาก็มาจากภาษาสเปนนะคะเอลนิโยแปลว่าเด็กชายนะคะ
อืม
niño El niña niña เด็กผู้หญิงนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้ละค่ะ ในรายการข่าวด้วยว่า ปรากฏการณ์เอลนิโย เอลนิโย จะสิ้นสุดแล้วนะคะ น่าจะปลายเดือนเมษายนนี้ นั่นหมายความว่าเราเตรียมเจอกับฝนนะคะ ช่วงปลายเดือน เอ้ย ปลายปีเนี่ย ช่วงกันยาเป็นต้นไปนี่จะน่าจะหนัก จากปรากฏการณ์เอลนิโย เอ๊ะ โอ้ยฉันลืมอ่ะ ฉันอยากพูดกับเขา Manuel I forgot how to say in Spanish. I did learn once and I forgot already. Soy Tailandia. <laughs> Hola Universo.
อืม
Hola อะไรนะ จะบอกว่าฉันชื่อ
เอลซัลวาดอร์เหรอ
เออ
ประมาณ
Me llamo something en tango ลืมเลยอ่ะแนะนำตัวต้องเรียกว่าอะไร อิซาเบล ฉันชื่อ อิซาเบล เอลิซาเบธ
คอนเทนต์ที่มาแรงอันดับสามก็คือคอนเทนต์
อ้าว ดูค้างไว้ค่ะ From Chile. Ah, I'm from Thailand. Thailandia.
ต่างด้าน
Thailandia. เดี๋ยวก่อนฉันลืมหมดแล้วอะ I forgot how to say. Let's go back. ก่อนมีเคยถามอาจารย์ไว้ อาจารย์ธง เข้าไปดูซิ มี message หรือเปล่า Where's my message box? ก่อน หยุดไม่ใช่ iPad ตัวเอง หาอะไรไม่เจอ <laughs> เออ it's okay.
โอเคเรียบร้อย
Next time เสร็จแล้วค่ะ we're done เสร็จแล้วค่ะสำหรับกลีบปอดนะคะ
ค่ะ
ลัง lung lobe style
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะคะต้องมีปอดช่วยฟอกอีก
ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะไปเตรียมข่าวนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ เพราะว่าไม่มีมือที่จะขนของนะคะ สมบัติเราไม่น้อยเลย สิบเอ็ดโมงแล้วด้วย Oh my goodness ดื่มน้ำก่อนนะคะ นี่เรามีกระติกของนี้ด้วย เป็นสแกรปนะคะ เมื่อวานสั่งอาหารจาก Grab มาส่งบ้านตอนค่ำแล้ว คนส่ง Grab มาเขาเอาลูกชายมาด้วยซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาน่ารักมาก แล้วเราก็บอกว่า โอ้มาช่วยคุณพ่อเหรอคะลูกน่ารักจังเลย ดีจังเลยนะครับขยันช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะลูกก็พูดอย่างนี้เนาะแล้วเด็กเขาพูดว่าไงรู้ไหมบอกว่าใช่ครับพวกเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันโอ้ ฉันฟังแล้วฉันแบบ ให้ติปไป สองร้อย ตั้งใจเรียนลูก
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ เด็กบอกว่าฮู้ฮู้ฮู้ พอหนูพูดผ่านร้อนผ่านหนาวเท่านั้นแหละคุณป้าก็คือแบบว่าทัช รู้สึกว่าหนูเป็นเด็กดี อายุเท่าลูกน่าจะเท่าลูกเธอเลยน่าจะเก้าขวบสิบขวบ เนี่ยชอบชอบเห็นเด็กไทยที่แบบว่าขยัน ช่วยพ่อแม่ไม่ติดเกมนะ น่ารัก พอดีแบ่งซองทำบุญไว้อยู่แล้วก็เลยแบบว่าเออเห็นแล้วแบบอยากให้เพราะมันดึกแล้วว่ายังทำงานกับพ่ออยู่เลยจะสองทุ่มแล้วเอ้ยไม่ใช่สี่ทุ่ม ก็เลยเออ หวังว่าเขาจะแบบเลิกวิ่งรถได้แล้วคืนนั้นอะ แล้วกลับไปกินข้าวกันพ่อลูก อบอุ่นหัวใจเนาะ เออทิชชู่ติดซิป ไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาใหม่สักประมาณ ห้านาที เจอกันนะคะ เจอกัน
ซื้อบริการหน่อยครับอ่ะพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะนั่งเลยค่ะเดี๋ยวแต่งให้